เลย
เห็นปะเราเขียนขอบตาล่างละเราจะมีความแบบเอ้ยตาเป็นชมพูแล้วนะ
เสร็จยัง
ยัง
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ แต่งไปก่อนเดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวก็ออกเอง
คิดออกเดี๋ยวก็ออกเอง
เอ้าหายไปไหนเนาะ
คือเครื่องแต่งหน้ามึงเยอะเกินอะ แบบเยอะแบบเยอะเกินอะ เปลี่ยนทุกวันยังไม่หมดเลย
เหงาวะดิไม่มีอะไรทำมาดิการแต่งหน้าอยู่อะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
คุยกับคนดูไง
คนดูมีอะไรคุยกับผมปะ
เอา
<laughs> คนดูมีอะไรคุยกับผมปะ
นี่ไง เนี่ยมึงเอาเวลาว่างๆมึงก็
มึงตะโกนทำไม ฮะ หูกูอยู่แค่เนี้ย นี่ไงนี่ไง
อะไรล่ะ ลุงอยากตะโกน
การอะไรตะโกน
ลุงอยากตะคอก
การอะไรตะโกน
ลุงอยากตะคอก
การอะไรตะคอก การไม่ชอบตะโกนทุกคน
ไม่นี่ไง
หูแทบแตก
เฮ้ย หน้ามันสว่างแล้วอะซุงก็ถามไอ้นี่ไงน้องเขาก็จะเปิดเทอมแล้วซุงก็ถามสิแบบ
เช่น
เปิดเทอมวันไหนอะไรยังไง
เปิดเทอมวันไหนการ์ดถามไปแล้วดิการ์ดถามไปตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วแล้วถึงจำได้ด้วย
ก็บอกนี่ไงถามน้องๆดีว่ามีใครอยากรู้เรื่องธุรกิจไหมอะไรอย่างเงี้ยมึงก็ใช้ความ
มีใครอยากคุยกับผมไหม เนี่ยมีใครอยากคุยกับผมไหม <laughs> ใครอยากคุยกับผมบ้าง ใครอยากคุยกับผมบ้าง
เนี่ยก็นี่ไงแบบบางทีอ่ะคนที่ดูเราอยู่อ่ะไม่ใช่เด็กนะบางคนดูเราอยู่อาจจะเป็นคนโตก็ได้มึงก็เล่าเรื่องธุรกิจให้ฟังก็ได้ไม่ต้องมารอกูแต่งหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวน่าเบื่อเกิน
ไม่เป็นไร
ธุรกิจมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อทุกคนมันเป็นงาน
อ่ะทุกคนทุกคนทุกคนก็ขอถามหน่อยว่ามีคนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแบบการทำธุรกิจไหมหรือว่าแบบ
เขาบอกพอพี่งอนคนดูเพิ่ม
<laughs> มีคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไหมหรือว่าแบบเอ้ยพี่โตขึ้นไปหนูไปเรียนต่อคณะอะไรดีหรือว่าตอนเด็กๆพี่ค้นหาตัวตนตัวเองเจอได้ยังไงหนูเป็นยังไงอะไรเงี้ยเห็นไหมเราเรื่องธุรกิจใครๆก็อยากรู้มันไม่ใช่แค่มีแต่เด็กอย่างเดียวที่รู้เว้ย
ใครอยากคุยกับผมบ้าง
ไม่ทุกคนคือเราสองคนน่ะจะเป็นประเภทที่แบบว่า
<laughs>
เวลาพูดเรื่องธุรกิจอะแล้วคนดูรถแล้วเราก็กลัวแบบน้องๆไม่อยากดูเพราะกลัวน้องๆเบื่อแต่ว่ามึงอย่าลืมคิดว่าบางทีน้องอะ
หนูชอบธุรกิจ
เนี่ยบางทีน้องโตไปเขาก็อยากไปแบบเรียนในสายคณะอะไรเงี้ยมึงก็แค่แชร์ให้เขาฟังจบ
ตะโกนอีกแล้ว ฮะ แกแต่งหน้าเสร็จยัง การ์ดเป็นไรไม่รู้ทุกคนชอบตะโกนใส่หูผมคือแบบยิ่งอยู่ใกล้ใช่ไหมแม่งจะยิ่งพูดดังๆไม่รู้เป็นไรคือผมอยู่ไกลๆนะจะพูดเบาๆแล้วจะถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ยินอ่ะแต่พออยู่ใกล้ๆใช่ไหมก็จะตะโกนแบบเนี้ย
ซุงโอหนูเลย
โอโอไม่งอนไม่จริงหรอกเนี่ย
หนูงอนเล่า หนูงอนแล้ว
ไม่จริง คือถ้างอนจริงอ่ะมึงไม่พูดเลย <laughs> คือถ้าการ์ดผมจะสอนให้นะทุกคนคือถ้าการ์ดงอนจริงใช่ไหมมันจะเงียบ
หนูงอนเล่า
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่างอนไม่จริง
หนูงอนแล้ว
เชี่ยกูถ่ายคอนเทนต์เลยมึงอ่ะมึงร้องเลยมึงร้องเลย ร้อง มึงร้องเนี่ยกูถ่ายคอนเทนต์เลย กูจะถ่ายคอนเทนต์มึงเลย คือการงอนของการ์ดเนี่ยมีหลาย stage มากทุกคนไอ้ stage เมื่อกี้คือเล่นชอบแกล้ง คืออย่าง stage แรกก็จะแบบเมื่อกี้ลอง stage แรก
หนูงอนแล้ว
อันนี้คือ stage แรกเพราะว่า stage 2อ่ะ มันจะเริ่มนิ่งละถ้า stage 3คือลุก แบบวันที่ทำผมมึงไม่อันนั้นคือมาจริงมาเต็ม งอนจริงเปล่า ไม่จริงทุกคนดูง่ายๆนะถ้าการงอนนะการจะไม่พูด อันนี้สายตามยังยิ้มอยู่เห็นไหมสายตามยังยิ้มอยู่ดูง่ายเป็นคนไม่แบบว่าดูอะไรให้ดูจากหน้าตา จะแต่งหน้าเสร็จไหมวันนี้
ไม่น่าเสร็จ
ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงแต่งไปไหนก่อน
คงไปบรรทัดทองปะกินข้าว
ไปเที่ยวเหรอ
กินข้าว
ไปเที่ยวว่าไปแดนปูมปอมปอมปอมปั๊บลำต้องสอนแล้วต้องลำปามปามปามเขาเลิกลำกันแล้ว อยากให้พี่การ์ดไปออกช่องพี่ไป
โอ้มาดิ
เพิ่งคุยกันล่าสุดเองผมโยนโปรเจกต์ไปให้ทีมไปแล้วครับว่าอยากเอา SPD มา VS กับ Love Potion
มึงว่าทีมอะไรจะชนะวะ
เนี่ยพาไปออกก่อนกาดึกผมบอกไปแล้ว
กูว่านะกูแพ้ชัวร์เพราะกูกลัวผี
ไม่มึงวิ่งพังฉากเขาดิเราเล่นแบบฉีกเขาห้ามวิ่งใช่ป่ะมึงกลัววิ่งพังฉาก
อ๋อ เล่นแบบฉีกเหรอ ได้นะ
วิศวะซอฟต์แวร์อะไรเนี่ยการบินพลเรือน โอ้โหไม่รู้ว่าให้ตัดสินใจอย่างนี้ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชอบอะไรนะ
แล้วคุณชอบอะไร
ชอบการ์ด เนี่ยคือการ์ดสิ่งที่การ์ดคาดหวังอยู่ในหัวคือแบบยิงมาแบบเนี้ยแล้วแบบชอบเล่นแล้วจะยิ้มเนี่ยถูกใจเจ๊เขา อย่างเงี้ยอารมณ์ดีแหละแล้วก็แบบไปกินไหนก็อะไรก็ได้ตามใจซุง วิธีเอาใจการ์ดมีแค่นี้ทุกคน หยอดให้เยอะที่สุด อะไรนะดูดิแต่งหน้าแล้วยังยิ้มเลย หาซื้อชุดไปงาน TikTok พรุ่งนี้ แม่น้องแฟรี่ ชิบหายละชุดอะไรวะ หาซื้อชุด ไปงาน TikTok เขามีรับรางวัล TikTok กันเหรอ
เราไม่รู้เรื่องเลย
เราทำแต่งานไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
ไม่เห็นรู้เลยทำไมอ่ะ TikTok พรุ่งนี้มีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
TikTok ทุกคนพรุ่งนี้ TikTok มีอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ TikTok มีงานประกาศรางวัลเหรอ
รางวัลอะไรวะเราไม่เห็นได้เขาบ้างเลย
ไม่เราประกาศไม่เราไม่ว่างอยู่ดีอะ
ไม่เราไม่เห็นได้เขาบ้างเลย
ซุงคิดถึงพี่ปายไหมครับว่าวันนั้นนั่งเมาส์กันอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง เรียนคหกรรมแล้วได้ใจซ้อมไหมคะคืออะไรอะ หรือว่าเรียกคู่กรรมกูอ่านผิดเหรอเรียกคู่กรรม เรียนคหกรรมแล้วได้จะนี่เห็นไหมคหกรรม
คหกรรมคือคณะอะไรวะ
เขาบอกว่าใช่ TikTok Award นึกว่าพี่การ์ดไปด้วย
ไม่พี่ไม่ได้ไป
เอางี้นะ ครูไม่เคยรู้อะไรเลยว่า TikTok รับอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยไม่มี ไม่ได้ด้วย
เออไม่ได้ด้วยง
<laughs> ไม่ได้ด้วยงอนละไอ้เหี้ยไม่เล่น
อนสุดๆโม
TikTok ละโอ้โห
ซันเดย์มาเมื่อไหร่ครับ
เดือนหน้าครับ
นิยามของคำว่าซุงการ์ด อลิผมไอเนี่ยเป็นอลิผมคือมันจะชอบแบบตะโกนใส่หูตอนนี้เป็นอลิกัน
อืม นิยามของคำว่าซุงกัส
ศัตรู
ทุกคนเคยแบบ
ศัตรู
ทุกคนเคยได้ยินคำว่าเนื้อคู่ปะ
โอ้เพลงมาเลย ตื้อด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 ื้อ
ทุกคนเชื่อเรื่องพรหมลิขิตปะ เฮ้ย
ดื้อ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 
พูดจริง ทุกคนเคยได้ยินคำว่าพรหมลิขิตปะ
ผมลิขิตบันดาลชัดพา
เออ
ทำให้เราเจอกัน
เฮ้ย คือมันมีเรื่องนี้ด้วยนะ แบบ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
คือ
คืออะไร
คือ
คืออะไรการ์ดเนี่ยคือถ้าการ์ดคือถ้าผมเป็นการ์ดใช่ป่ะการ์ดจะทำอย่างเงี้ยผมคืออะไรทรงฮะ
อย่าตะโกน
อะไรนะ
อย่าส่ง งอนแล้ว
งอนเนี่ยงอนเนี่ยเอองอนโชว์ไป
ดูแต่งหน้าเสร็จไปเนี่ย คือความรักอะ
มาแล้วมาแล้ว
มาละ
ไลฟ์โค้ชท่านหนึ่ง
เป็น life coach ดีกว่าวันนี้คือมีแต่คนเนี่ยแบบสมมติว่าเจอเหตุการณ์ความรักมาที่ไม่ดีใช่ปะหรือว่าแย่ๆใช่ปะแล้วมันก็จะมีบางคนแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าไม่อยากมีความรักจังเลยอะ
นี่เขาบอกขอหวานหวานอัดคลิปอยู่เดี๋ยวนะ 3 2 1
จริงเหรอ แล้วบางคนก็จะแบบว่าเฮ้ยเราเจอความรักที่แย่ๆมาใช่ปะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีความรักอีกแล้วอะเพราะว่าความรักมันทำให้เราแบบเจ็บความรักมันทำให้เราแบบเอ้ยไม่อยากใช้ชีวิตต่ออะไรเงี้ยบางคนก็กลายเป็นแบบว่ากลัวเรื่องความรักไปเลยแล้วก็บางคนก็กลัวที่จะเปิดใจไปเลยมีใครเคยเป็นปะ เชื่อเราเชื่อว่ามีใครเคยเป็นเว้ยต้องมีคนเคยเป็นแน่ๆซึ่งการจะบอกว่าจริงๆอะเราคิดแบบนั้นได้เว้ยแต่ว่า เราก็เคยเป็นแบบนั้นแต่ถ้าลองก่อนลองเจอความรักที่ดีจริงๆอ่ะลองเจอความรักที่แบบว่ามันพากันไปแบบข้างหน้ามันพากันไปแบบมันพากันไปแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะแล้วแบบมันจะดีจริงๆเว้ยซึ่งถามว่าความรักดีๆมันมีไหมมันมีจริงๆแค่แบบเปิดใจ อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือสาระนะ เฮ้ยมันคือสาระจริงๆเว้ยเอาถูกปะซุงจากการแล้วชีวิตซุงดีขึ้นปะล่ะ ไม่รู้แต่กูชีวิตดีขึ้นชัวร์ 100% มึงไม่ดีไม่รู้แต่กูดีขึ้น เฮ้ยจริงๆทุกคนแบบบางคนน่ะเพิ่งมาติดตามพวกพี่ใช่ไหมทุกคนน่ะ
ปิดตลับแป้งก่อน <laughs> แป้งไรเหี้ย
เอาเชื่อกูจะ คือบางคนอ่ะเพิ่งมาติดตามพวกพี่ใช่ปะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกพี่อ่ะแบบก็รู้จักกันมาค่อนข้างนานแล้วแล้วก็แบบได้มาเล่น TikTok ได้มีการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่าพี่ซุงอ่ะเข้ามาช่วยพี่การเยอะมากๆเว้ยแบบ มันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวอ่ะมันแบบพากันไปในทิศทางที่แบบมันดีขึ้นน่ะมันรู้สึกแบบอุ๊ยเราแบบวันนี้เราก็อยากเจอเขาอ่ะเราอยากอยู่กับเขาเราแบบทำงานไปด้วยแล้วก็แบบมีความรักไปด้วยอ่ะมันแบบมันครบองค์มันสนุกมันแบบ ตอนไหนวะกู ไม่พาไม่เล่าละเขิน
พวกไอ้การ์ดเปิดตลับแป้งจนแห้งแล้วอะ
เขินไม่เอาละไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้วไม่เล่าไม่เล่าเรื่องนี้ละเฮ้ยแต่มันจริงๆมันคือเรื่องจริง ลองคิดดูเว้ย คือนี่ก็เป็นเหมือนกันนี่รู้สึกว่า ผิดหวังกับความรักใช่ป่ะรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากมีความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดเคยเป็นเว้ยแต่พอเราเจอเขาใช่ป่ะเราแบบเราเจอซุง
เจอเขาเจอใคร ทำอะไรก็ได้หยอดการ์ดให้เยอะที่สุด
ไม่เล่าละ
เอา จบ
ไม่เล่าละ
จบแล้วทุกคนมันยังไม่มีภาคต่อ
ไม่มีภาคต่อไม่เล่าละไม่เล่าที่มาที่ไปละ
ยังไม่มีภาคต่อ พี่ซุงจะเกษียณอายุตัวเองเท่าไหร่ครับ คำถามที่ดีมาก
คำถามนี้ดีนะ
ผมเหรอผมอยากเกษียณสัก30เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เฮ้ยดาริอายมาแล้วนะ
คือตอนนี้คือผมจะทำงานใช่ปะแต่ว่าพอ30อะหลังจาก30ไปจนวันตายทุกคนจะต้องอิจฉา ชีวิตผมว่ามึงทำงานอะไรวะผมจะทำตัวให้มันเหมือนไม่ทำงานอะ งงปะ
งง
ทำตัวให้เหมือนแบบมึงไม่เคยเจอแบบว่าไอ้นี่แม่งทำงานอะไรวะเอาตังค์มาจากไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเข้มไป ทำอะไร
ก็แบบคนจีนไง
ไหนมึงดูดิ เข้มไป
ไม่เข้มหรอก
มึงปัดออก
ไม่
การ์ดเข้มไป
ไม่เข้มทุกคนเข้มปะ ไม่เข้ม
เข้ม
ไม่เข้มไม่
เข้มเข้มเชื่อกูเข้ม
ไม่เดี๋ยวกาต้อง
มึงเอามึงปัดให้มันอ่อน คือตรงเนี้ยมึงรอก่อนมันไม่อ่อนให้มึงแน่นอน เอาละเริ่มละเริ่มละเฮ้ยชิบหายละ
ไม่กาต้อง
การ์ดทำอะไร
กรีดอาย
การ์ดทำอะไรครับ
นี่
คือตลับไอ้การ์ดแม่งมีเยอะมากดูดิเนี่ย
shimmer
คืนนี้คือกำลังทำอะไรอยู่
คุยกับคนดูสิจะมามองกูทำไม มาเขินอะไรเล่าคุยกับคนดูสิ
ตื่นเต้น
เขินอะไรล่ะ
เข้มมากค่ะ การ์ดมันเขินทุกคนคือมันไม่ชอบให้ผมมองหน้าตอนมันแต่งหน้าเพราะรู้สึกไม่มีสมาธิ ใช่หรือเปล่า เงียบชัวร์ เงียบแบบนี้ชัวร์ เล่าธุรกิจเลยค่ะ ผมจะบอกให้นะการทำธุรกิจเนี่ย
เฮ้ยมึงเล่าก็เล่ามึงไม่ต้องมามองหน้ากู
<laughs> ทำอะไรก็ได้ให้การแบบบิดเขินนะทุกคนก็คือการมองหน้ามันเฉยๆเนี่ย
เห็นปะลอรี่อายเกิดละ
จริงเหรอ
เออเกิดละเฮ้ย
อุ้ยอีดอก
อุ้ย เจ็บปะ อุ้ยซุงยายิกกัน เจ็บอย่ายิกไอ้ห่า เอามึงเล่าให้มันจบจากเรื่องได้ไหมอะ
ไม่ได้คือถ้าเล่าจบใช่ป่ะเดี๋ยวคนดูจะแบบรู้แล้วแบบรอบหน้าเขาจะไม่มาฟังเราละเราต้องเล่าแล้วค้างคานิดหน่อย
รำคาญค่ะ
อีการ์ด มึงช็อตกูเลยแล้ว อีการ์ด เรียนทำอาหารจะได้ใจซอไหมคะ
ได้ค่ะพี่อาร์
ไม่ จริงไม่จริงไม่จริง
ได้จริงเหรอ
การ์ดถึงเวลานะการ์ดไม่ให้ผมทำอาหารหรอกว่ะซุ่มออกแขนข้าวไปมึงอะทำช้า ก็จะได้กิน
เฮ้ยทุกคนเป็นไงตาเริ่มมาละ
อันนี้คือตาอะไร เป็นตาหัก
ตาเริ่มมาละเห็นปะ
เฮ้ยมันเบาแสงไง อุ้ย
โอเค
อุ้ยการ์ดตัวการ์ดหายไป
เฮ้ยซุงไม่เอาแบบนี้
แป๊บนึงดิกูละโอเคกลับมาละ เกือบหลับ
เฮ้ย เอาดีๆ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
แป๊บนึง
เขาบอกว่าอุตส่าห์จะมาซื้อของพี่หมดแล้วทุกคนไอ้บัตรไลฟ์เดียวหมดเลย หนูวานให้ อะไรให้อ่านหนังสือ ทุกคนใครมีคำถามธุรกิจไหมใครทำธุรกิจอยู่
เขาถามมาเยอะมากมึงไม่อ่านเลย
หรอ เฮ้ยตะโกนอีกแล้ว
ครับ
ตะโกนหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ครับ
เมื่อกี้ตะโกนหรือเปล่าเมื่อกี้ตะโกนหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ตะโกนครับ
เมื่อกี้ตะโกนหรือเปล่า
ไม่ครับ
แล้วเมื่อกี้เรียกว่าอะไร
เมื่อกี้แล้วเขาพูดเฉย
เนี่ยคือพูดเฉยๆแล้วเมื่อกี้ตะโกนเปล่าเมื่อกี้ตะโกนหรือเปล่า
ๆไม่ครับ ไม่ครับ
คนตะโกนต้องทำยังไง
คนตะโกนต้องขอโทษ
ขอโทษว่าไง
ขอโทษครับ
สนุกสุดๆตอนนี้การมันโกรธละเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันหาเรื่องละ พี่ซุงไว้ตอนออกพรรษาคืออะไรวะงง แค่พูดเสียงดังใช่ไหมการ์ด
ใช่พูดเสียงดังเฉยๆ
หรอ
เออ
แต่ไม่ได้ตะโกน
ไม่ตะโกน
มาการ์ดขอโทษทำไม
ก็ไม่รู้อะ
เพราะการ์ดตะโกน
ไม่การคิดโตมาไง
โตมาอะไร
พูดแค่ว่าขอโทษกับขอบคุณก็พอละ
จริงเหรออ่ะลอง
ขอโทษ
ขอบคุณ
ขอโทษ
ขอบคุณมันจะรู้เรื่องกันปะวะ
<laughs> มันไม่ใช่
ขอโทษขอบคุณ
มันไม่ใช่นิยามแบบนี้ดิ
พี่ซุงร้องเพลงเพราะเหมือนพี่โซ่ไหมครับผมพี่ไม่ชอบร้องเพลงเลยทุกคน
แต่พี่กราฟร้องเพลงมาเพื่อให้พี่ซุงชอบ
ไม่จริงมันนะชอบมาแบบว่าซุงเล่นกีตาร์ให้หน่อยจะซ้อมพอเล่นจริงนะแม่งไม่ซ้อมเงียบให้ผมเล่นให้ฟังเฉย
อ้าวทำไมอ่ะเฮ้ยมาดังมาละ
การ์ดแต่งหน้าประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะ
ดังพุ่งไปปะ
คือตั้งแต่กูเห็นตั้งแต่เริ่มมึงเริ่มกดไลฟ์คือมึงเริ่มแต่งหน้า
อ้าวทำไมอ่ะก็ไม่รีบอ่ะวันเนี้ย
เราไปไหนอะ เก็บโซฟมาอีกทีเมื่อไหร่คะ
เดือนหน้าค่ะ
พี่ซุงจบคณะอะไรเป็น Management Technology ครับ งงพี่ยังงงอยู่เลยว่าพี่จบคณะอะไรคือแม่งชื่อแม่งยาวมาก
ถามดิต้องถามทุกคนดิว่าใครแบบเป็นแฟนคลับใหม่บ้างแบบเพิ่งมาติดตามไม่นานมานี้อะไรเงี้ยลองถามดิ
ใครเพิ่งรู้จักบ้าง
เออมีใครเพิ่งรู้จักปะ
ใครเพิ่งรู้จักได้ไม่เกิน3 เดือนไหม
มีไหมมีไหมมีไหม
ผมอยากรู้ว่าใครเพิ่งรู้จักผมในช่วง3 เดือนนี้ไหม
ขอเป็นฟิลเอ้ยอันนี้ไม่ชอบสีเนี้ย
มีไหม พี่หนู
ซุงขอทิชชู่หน่อย
อะไร หนูเราเพิ่งรู้จัก
เห็นไหมมีคนต้องอยากรู้ชีวประวัติแน่เลย
ไม่มีคนเพิ่งรู้จักด้วย ผมชื่อสตาวินหน้าทองเพชรครับ อันนี้คือชีวประวัติวะ
ไม่แบบเราต้อง
รู้จักซุ้งแต่กินมาม่าเผ็ด
น้องว่าเพจเหรออันไหนอะ
ผมมาม่าเผ็ดนานมากช่องเก๋ไป
โอ้โหโคตรนานอะ
พี่ขายกันพี่รู้จักตั้งแต่เก๋ไก่ นานมากนะถ้ายุคเก๋นี่คือสัก 4-5 ปีแต่ว่าเก๋ไม่ถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนเก๋เป็นดาราแล้ว
โอเคเฮ้ย เริ่มสวยแล้วอ่ะทาปากก่อน
รู้จักตั้งแต่พี่เก๋นู่น รู้จักอะไรวะไม่ทันวะรู้จักตั้งแต่นู่นเลยมาม่าโอ้โห
โอ้โหนานมาก
คลิปโล่แจกเงินรู้จักตั้งแต่พี่กับพี่ไปอยู่บ้านหลังเก่า รู้จักตั้งแต่ป.1 โหนานมากเลยเนี่ย
ไอซุงมันดังมากทุกคนดังดังดังก่อนแบบดังก่อนที่การจะเข้ามาเล่นแพลตฟอร์มพวกนี้อีกอะ
ไม่เราไม่ได้ดังเราแค่ทำงานเป็น
แบบดังมากๆอะ
creator แบบเหมือนมามาไปไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวดับเดี๋ยวมาเดี๋ยวดับงงวะ คือมันมีไอ้ของอะไรให้เล่นเยอะ รู้จักตั้งแต่พี่เก๋ พี่เก๋เขาเป็นดาราแล้วทุกคนรอติดตามอะไรนะละครตอนนี้เขาถ่ายละครอยู่ ที่นี่บราซิลโหนี่นานมากเลยนะ ใครเพิ่งรู้จักพี่การ์ดบ้างดีกว่า
เออมีใครเพิ่งเริ่มรู้จักพี่การ์ดไหม
ใครเพิ่งรู้จักพี่การ์ดบ้างเอาช่วง3 เดือนเนี้ย
มีปะ3 เดือนที่ผ่านมาแบบเพิ่งมาตามเลย มีไหม
มีไหมรู้จักแค่2 อาทิตย์รู้จัก
เฮ้ย
อ๋อทำไมเพิ่งรู้จักเห็นจากคลิปอะไรเห็นจากไหนเห็นการ์ดจากไหน เอาละเราได้
บอกแล้วให้ไปคุยกับคนดูมาดูมาคุยกับกูทำไม
data แล้วเราได้ stat เอากลัวการ์ดเหงาไง
ดี ไม่เหงาอะ
ช่วงเสื้อจิ๋วตอนโควิด รู้จักเพราะป้าเกษียณ รู้ หมอดูเพราะสบู่แล้วก็แคคตัสเห็นจากคลิปแจกเงินแจกของ
อ่า
มาเห็นคลิปการ์ดไม่สบาย
เฮ้ยจริงเหรอ
ทุกคนรู้ป่ะทุกวันนี้ยังคนยังถามการ์ดอยู่เลยว่าหายแล้วเหรอ
หายป่วยหรือยังคะอะไรอย่างเงี้ย มีรู้จักจากไหนไหมมาไม้ใกล้กันแต่งหน้าเสร็จแล้ว
รู้จักนานแล้ว พี่การ์ดแต่งหน้าสวยมาก
เฮ้ยเป็นไง เห็นไหมบอกแล้วว่าแต่งหน้า
มึงส่วนใหญ่คือรู้จักตอนเสื้อจิ๋ว
ใช่ไหม
อ๋อรู้จักตอนจามจีบซุง
ทุกคน
ผมเห็นที่เซฟวัน
จริงๆการ์ดอะเข้ามาเล่น TikTok ได้ประมาณจริงๆถ้าครบรอบปีเนี่ยก็สองปีเกือบ3 ปีแล้วทุกคนแต่ว่าจริงๆอะมันมี trick นะมันมี trick แล้วมัน
เขาให้รู้จักจากเบนเทน
จริงเหรอ มันมี
<laughs>
trick นะไม่ใช่ไม่มีมันมี trick ขอเป็นทาสีบิสกิตแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมไปทำคลิปได้ไงเมื่อกี้คนถามคือผมเป็นเพื่อนกับไอ้ไปประมาณตั้งแต่ป.1 ผมป.1 แล้วทีเนี้ยก็ปั่นจักรยานเล่นด้วยกันแล้วไอ้ไปก็ไปดันไปเจอเก๋แล้วไปก็พาเก๋มารู้จักกับพวกผมนั่นแหละ เท่านั้นแหละแล้วมันก็ไม่มีคนมาช่วยถ่ายเพราะว่าเพื่อนในหมู่บ้านนะมันไม่ค่อยว่างผมว่างตอนนั้นไงผมเด็กสุดมันก็เลยให้ผมไปเป็นตากล้อง ประมาณนั้นครับเรื่องแบบสั้น
สีนี้สวยมากออกส้มๆอันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน
ๆอะไรอ่ะ เวอร์เวต
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยชอบไหม
บัตรของมาถึงแล้วค่ะลองทาเมื่อกี้เนื้อแบบโห แปลว่าอะไร
ดีไหมดีไหมมารีวิวด้วยนะ
บัตรถึงแล้วค่ะเนื้อดีมากรู้จักตอนพี่การ์ดตอนลงเพจคิวเกิล
เฮ้ย นานมากเฮ้ย
สมัยอยู่ม.ปลาย
เฮ้ยจะเล่าอะไรให้ฟังเว้ยทุกคนมีใครอยากรู้ชีวประวัติใช่ปะมีใครอยากรู้ป่ะว่ากว่าแบบกว่าพี่จะแบบ mass ขนาดเนี้ยมีคนรู้จักแบบเยอะขนาดเนี้ย
รีวิวตอนรู้จักตอนทำจมูก
เออเดี๋ยวการจะเล่าให้ฟังเว้ยคือเมื่อก่อนใช่ปะเดี๋ยวจะเล่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรวบรวมมาให้ละกัน
รู้จักตอนซันคิดเก่า
จริงเหรอคือจะรวบรวมมาให้จะบอกว่าคือตอนนั้นน่ะเมื่อก่อนน่ะเขายังไม่มี TikTok ใช่ปะยังไม่มีพวกแบบ
อืม
IG ใช่ปะอ้าว
อืมเนาะ
จบละ
ขอโทษเลย
ขอโทษพูดผิด
ขอโทษ
ขอโทษครับเขาห้ามพูด เออตอนนั้นใช่ป่ะยังไม่มีทีเนี้ยเราอ่ะก็ชอบแต่งชุดนักเรียนเว้ยเพื่อที่จะถ่ายรูปลงเพราะว่าคิดว่าแบบเมื่อก่อนมันจะมีเพจคิวโกเว้ย
มีคิวเกิลคิวบอย
คิวโกคิวบอยเคยป่ะ
คิวเกิลคิวบอย
เคยใครทันยุคตอนนั้นป่ะมันจะมีเพจแบบ Cute Girl Cute Boy อะไรอย่างเงี้ย Thailand Cute Boy Thailand Cute Girl อะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ลงเพจนั้นน่ะคนจะต้อง follow เราเยอะมากขึ้นแน่เลยเพราะว่าเราอ่ะอยากแบบให้มีคน follow เยอะอยากให้มีคน follow เยอะขึ้นอ่ะเพราะว่าเราจะทำธุรกิจไงเราอยากเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ influ อะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบบูมเท่าตอนนี้เนาะเราก็เลยคิดว่าทำยังไงก็ได้อ่ะเราจะพยายามถ่ายรูปชุดนักเรียนให้แบบมันดูน่ารักอ่ะดูแบบ
อืม อ๋อเขาบอกว่ารู้จักผ่านแม่ผ่านป้าหนู
จริงเหรอ เอ้ย ทีนี้เว้ย เราก็เลยแบบก็ถ่ายรูปชุดนักเรียนบ่อยมาก ถ่ายบ่อยบ่อยบ่อยจนแบบว่า
เอากล้องอะไรถ่าย
กล้องอะไรวะ iPad
ฟุ้งฟิ้ง
มีกล้องฟุ้งฟิงด้วย แล้วก็มีกล้อง iPad ด้วยเมื่อก่อนเขาจะฮิตกล้องนี้กันด้วยทุกคน
เมื่อก่อนแม่งฮิตมากกุ้งฟุ้งฟิ้งเนี่ย
กล้องฟุ้งฟิง มันเป็นกล้องเขาเรียกว่าอะไรวะ กล้องอะไรไม่รู้อะมันดู
กล้องฟุ้งฟิ้งเนี่ยถ่ายแล้วหน้ามันจะฟุ้งฟิ้ง
เออหน้ามันจะเนียนๆ
ใครทันมากใครทันกล้องฟุ้งฟิ้งไหม
ใครทันปะใครทันกล้องฟุ้งฟิงปะ
แพงมากเลยเมื่อก่อนอะกล้องแม่ง30,000เนี่ยกล้องฟุ้งฟิ้ง
แพงแพง
หรือว่าเรากล้องฟุ้งฟิ้งมาถ่ายอะเปลี่ยนจากกล้องดิจิตอลเป็นกล้องฟุ้งฟิ้ง
ขอไม่ดีกว่า
ทัน คือทันนี่คือรู้อายุละกล้องฟุ้งฟิ้งเนี่ย
เฮ้ย
รู้ตั้งแต่พี่ซุงพาพี่กาไปซื้อแมวรู้จักพี่กันสมาย
พี่การ
ผมแม่งมาหลายที่มาก
เออทีนี้เล่าให้ฟังเว้ยทีนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ย PR 35
พี่ก็เลยแบบ ได้ก็ได้เริ่มลงเพจแล้วได้เริ่มลงเพจแต่ว่าถามว่า mass ขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ mass ขนาดนั้นเพราะว่าใน TikTok mass กว่า หมายถึงว่า TikTok มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันไวรัลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เงอ
เออแต่ก็ช่วงนั้นคือแบบถ่ายลงบ่อยมาก เพราะว่าอยากลงเพจไงสมมติว่า
ผมเนี่ยมา TikTok ตอน TikTok จ้างให้เล่น เชื่อไหมเมื่อก่อนที่แบบนานมากๆแล้วนะ TikTok อะมันไม่มีคนเล่นใช่ป่ะเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เพิ่งมาจากจีน
โหคิวกู อ่ะ
ทีมคนจีนนะส่งอีเมลมาหาผมบอกว่า ขอดูหลังบ้านหน่อยแบบว่าใครติดตามบ้างอะไรเงี้ยคือตอนนั้นผมเป็น creator ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาก็ส่งมาบอกว่า
ว่า
ให้เล่น TikTok ให้หน่อยโดยการทำคลิปแล้วก็กดโพสต์ลงใน TikTok แล้วก็ให้เงินตอนนั้นรู้สึกว่าจะคลิปละ30,000มั้ง
โหโคตรเยอะอะตอนนั้นอะ
30,000 บาทในการเล่น TikTok ซึ่งตอนนั้นน่ะใน TikTok อ่ะไม่มีคนเล่นเลย
เออ
คือเข้าไปอ่ะวันหนึ่งอ่ะคนลงคลิปประมาณสัก30คลิปได้มั้ง
แล้ว มึงเคยคิดป่ะว่า <coughs> TikTok จะ mass ขนาดเนี้ยหมายถึงว่าคนจะเล่นกันเยอะขนาดเนี้ย
คิด คิดแล้วกูบอกให้มึงเล่นด้วย
คิดว่า อ๋อใช่
แต่การ์ดไม่เล่น การ์ดไปเชื่อคนอื่นแทน
อ่ะใช่
การ์ดก็ไปเชื่อคู่หูผมนะครับชื่อไอพีที่ทำงานมาด้วยกันผมเลยบอกกระซิบพีพีเนี่ยมึงบอกไอ้การ์ดดิ การ์ดก็เลยพีก็เลยไปบอกการ์ดการ์ดก็เลยเล่น
คือการ์ดอะ <coughs> ไม่เคยคิดที่จะเล่นอันนี้เลยเว้ยไม่เคยคิดที่จะเล่น TikTok เลยเพราะว่าหนึ่งคือรู้สึกว่าเราอะถนัดกับแบบแพลตฟอร์มอื่นมากกว่า
คือเมื่อก่อนมันยากมากทุกคนในการที่แบบในการที่เราจะต้องถ่ายวิดีโอใช่ปะแอปตัดต่ออะไรก็ไม่มี
เมื่อก่อนมันยาก ใช่แล้วก็การเต้นไม่เป็นเว้ยเพราะการรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยคือประมาณ4
คือ
ปีที่แล้วมันคือช่วงยุคโควิดปะ
อืม
ช่วงยุคโควิดทุกคนเต้น TikTok กันหมดแล้วเราอะเต้นไม่เป็นเราเลยรู้สึกว่า ทำไม่ได้อะเราคงเล่นไม่ได้อะเพราะว่าเราเห็นคนที่ mass อะเขาก็จะเต้นใช่ป่ะเป็นผู้หญิงก็จะเต้นเต้นเต้นเราก็โอ๊ย
ผมเล่นมายากลนะตอนนั้นอะ
ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันยากเว้ยเราก็เลยแบบไม่ถนัดแพลตฟอร์มนี้เลยเราก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นแล้วไอ้ซุงอ่ะก็บอกเอาให้มาเล่นแต่ว่าตอนที่ซุงบอกให้เล่นอ่ะซุงบอกให้เล่นนานแล้วแต่เรายังไม่เล่นเออ
เออนั่นแหละแล้วก็คือคลิปที่ผมโพสต์ลงใช่ปะเชื่อป่ะว่าผมตัดต่อในคอม คือต้องเอาไปเอาคลิปอะถ่ายเสร็จใช่ป่ะไปตัดต่อในคอม
เอ้ยถามทุกคนดิว่าทุกคนเล่น TikTok กันตอนไหนอ่ะ
ทำไมถึงเริ่มเล่นไหม
เอ้ยไม่ทำไมทุกคนเล่นกันตอนไหนอยากรู้แบบทุกคนเริ่มเล่นกันตอนไหนอ่ะ
ไม่ทำไมแล้วก็ทำไมถึงแบบโหลดด้วยแบบเห็นอะไรทำไมแบบเฮ้ยกูต้องมี
เออทำไม
TikTok ว่ะ2019อ่ะโอ้โหนานมาก
เราเมื่อไหร่วะกูอะสาม
ช่วงโควิด
กู3 ปีที่แล้วปะ
โห 2018 2018นี่คือนานมากๆเลยนะปีที่แล้วเพิ่งเล่นได้3 เดือนผมอยากรู้ว่าเหตุผลอะไรอ่ะทำไมถึงแบบเฮ้ยกูต้องโหลดเข้าแอปแล้วโหลด
เออแบบ
TikTok ลงมาในเครื่องอ่ะแบบ
เพราะอะไรอ่ะ
คนอื่นเล่นหรือว่าแบบข่าวมันมาใน TikTok หรือว่าแบบอะไรเพราะว่าอะไรถึงแบบเฮ้ยกูต้องมี TikTok ในเครื่องวะ เหงาค่ะ
อยากจะไอ้นี่เขาดิ
เหงาค่ะ ส่องผู้ชายโหลดเพราะดาราที่ชอบมันฮิต
อ่า
มันดังน้องสาวโหลดมาเล่นอ๋อคือเพื่อนชวนเล่นเพราะพี่
แล้ว
เห็นเพื่อนเล่น อ๋อเล่นเมดพี่การ์ด
เหงา
เพื่อนแนะนำอ๋อส่วนใหญ่คือปากต่อปากเนี่ยลองสังเกตดูปากต่อปาก
อยากดูผู้ชาย
เล่นเพราะว่าพี่การ์ด พี่สาวพาโหลดมันเพลินดีเป็นชั่วโมง
โหลดพอเพื่อนอ่ะ เนื้อแบบนี้ดีมากใน อะไรอะเนื้อแบบนี้
ดีมากคือหาเนื้อแบบนี้ในตลาดไม่ได้เป็นคนผิวผสมก็ทารอดค่ะ
เป็นคนผิวผสมเอ้ยลองใช้ก่อนแล้วมารีวิวกัน
เข้าแล้วออกไม่ได้ทุกคนผมจะบอกให้ว่าอัลกอริทึม TikTok อะโหดมากๆคือ มันอะเดาได้ว่าเราอะจะชอบคลิปต่อไปที่จะ feed ขึ้นมาไหมแม่งโหดมากๆมันทุกคนเลยติด TikTok แบบไอ้การ์ดอะแม่งนั่งเล่น TikTok อะบางทีอะ
3 ชั่วโมง
นานมากแบบนานจริงๆคือตอนแรกอะเล่นเปิดเป็นงานใช่ป่ะเปิดหาคอนเทนต์เปิดนู่นเปิดนี่เปิดเสร็จสักพักเริ่มดูตลกแล้วเริ่มขำเริ่มอะไรแล้วแบบเป็นชั่วโมงอะ
เฮ้ยเป็นปะ แบบมันหยุดไม่ได้อ่ะคือพอเปิดไปปุ๊บ
นั่งอยู่อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงอะแล้วแบบผมขึ้นมาแม่งอยู่ท่าเดิมอยู่ท่าเนี้ย
คือทุกคนคือช่วงอ่ะตอนที่การ์ดอะเริ่มเข้ามาเล่น
ช่วง
ช่วง คือตอนที่การ์ดอะเล่น TikTok ใช่ป่ะคือการ์ดจะมีอย่างหนึ่งเว้ยตอนแรกอะการ์ดไม่กล้าเล่นเพราะการ์ดรู้สึกว่ามันไม่รู้ว่า
ยาก
มันยากแล้วไม่รู้ว่าเล่นไปแล้วได้อะไรไงนึกออกป่ะคือ
เมื่อก่อนทุกคนเนี่ยจะถ่ายแค่รูปแล้วลง
อ่ะ
อันนั้นน่ะคือเยอะมากๆแล้วการที่อยู่ดีอ่ะมาเป็นรูปเป็นวิดีโออ่ะตอนนั้นน่ะทุกคนแบบ
อันนี้ไม่รู้ อ่ะใช่ใช่ใช่
คือถ้าใครอ่ะผมเนี่ยถือกล้องออกไปข้างนอกเนี่ยคนมอง
ใครเล่น ใครเล่น IG บ้างใครเล่น IG ก่อน TikTok บ้างกูไม่สนละหมายถึงว่าคนดูจะลดลงขนาดไหนเพราะว่าเราพูดผิดๆไปเยอะอยากรู้มีใครเป็นปะเล่น IG ก่อน TikTok เป็นปะแล้ว IG อ่ะมันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน เล่น IG ใช่ปะคือเราแค่ถ่ายรูปอ่ะแล้วเราลงใช่ไหมเรารู้สึกว่ามันไม่ยากมาก ทีเนี้ยพอมันมีแอป TikTok ขึ้นมาใช่ปะเรารู้สึกว่ามันจะต้องเป็นวิดีโออ่ะเพื่อให้คนดูแล้วทีเนี้ยมันมีกฎอะไรอีกเยอะมากนะ3 วิปุ๊บคือคนที่เข้ามาเล่น TikTok อ่ะต้องบอกก่อนว่าเขาต้องการอะไรที่มันรวดเร็วหลังจากนั้นอ่ะ <laughs> คนรู้สึกว่าคนสมาธิสั้นกันหมดต้องการดูอะไรที่มันเร็วๆอ่ะ
ไม่เทรนอะเทรน
เทรนอะ
มันทำให้คนอะสมาธิสั้นอยู่แล้วเพราะว่าอย่างผมยกตัวอย่างนะเมื่อก่อนเราเข้าอินเทอร์เน็ตอะ
อ่ะ
กด enter อะปึ้งโหลดนานมากๆจนแบบหลังๆอะเน็ตเร็วขึ้นทุกคนต้องการความเร็วดูคลิปแบบไม่กระตุกคือทุกอย่างอะมันทำให้เราแบบต้องการความรวดเร็วทั้งหมดเลยสั่งของสั่งข้าวต้องส่งไวอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องไวหมดมันก็เลยทำให้คนอะเหมือนสมาธิสั้นขึ้นแนวโน้มคนมันก็เลยสมาธิสั้นขึ้น
อ่ะฮะ อ่ะใช่
อืม
ทีนี้ใช่ป่ะทุกคนไอเราก็แบบว่าตอนนั้นน่ะการทำธุรกิจเว้ยการจริงๆการเริ่มทำธุรกิจมานานแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสแบบปรึกษาซุงแบบจริงจังว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้ธุรกิจของเราอ่ะมันแบบโตไปมากกว่านี้คือตอนนั้นเราก็คิดว่าคนอ่ะเล่น TikTok กันเยอะมาก